สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมนะครับ COCORU นะครับ พาดูรอบๆข้างนะครับ ก็จะขลังหน่อยนึงนะครับ อันนี้ซื้อตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ มาดู nameplate กันนะครับ nameplate อยู่ข้างล่างนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าต้องทำให้พัดลมเจ็บ นี่นะครับ รุ่น เอ่อ ตัวนี้ อันนี้คลิปนี้จะนานหน่อยนึงนะครับ รุ่น เอ่อ shikaku นะครับ กล้องจะขลังหน่อยนึงนะครับ รุ่น shikaku ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้เก่านะครับ ผลิตตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เก่านะครับ ปัจจุบันรุ่นนี้เหมือนจะเลิกผลิตแล้วนะครับ นี่นะครับ มาครับ มาเปิดกันเลยนะครับ นี่นะครับ มาครับ เริ่มจากเบอร์เบาก่อนเลย ตัวนี้ ปี ห้าเก้า ดูนะครับ ยังแรงอยู่เลยนะครับ นี่ ต่อไปเบอร์แรงสุดนะครับ ต่อไปครับสาย ตัวนี้ถือว่าเก่านะครับ ตัวนี้ผลิตปี ห้าเก้า เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็มีอีกหัวหนึ่งเนาะ ผลิต ห้าเก้า เหมือนกันนะครับ ปิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าอีก ถ้าให้รีวิวอีกหัวหนึ่งจะยากครับ นี่นะครับ หัวนั้นครับ เป็น COCORU ซื้อมาพร้อมกับตัวนี้พอแถมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาก่อน สวัสดีครับ